ช่วงนั้นน่าจะสักประมาณม.3 มั้งวันนั้นก็โกกกัดสีหัวแบบว่าตัด skinhead กัดสีหัวแบบ เกือบขาวไปเลยอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นสงกรานต์ที่เอารถออกไปกับเพื่อนแล้วก็มันกับ happy กันสุดๆเลยครับผม
อาจจะโยนเพื่อนลงอ่ะไอ้ลงอะไรนะคะเขาเรียกว่าอ่างเอ้ยโอ่งเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร บ่อน้ำอะค่ะของการเล่นสงกรานต์ก็จับล็อกทั้งตัวแล้วก็โยนจุ่มลงไปเลย <laughs> เพื่อนก็สำลักน้ำนะแต่เราสะใจมาก
สมัยเด็กๆมันจะมีช่วงที่ทุกคนต้องแบบ นั่งรถกระบะใช่ป่ะจำได้ว่าเหมือนเราไม่ได้มองอ่ะคือรถยังไม่ได้ไปแต่ว่าเราตกรถอ่ะ <laughs> แล้วทุกคนก็ขับไปแล้วแบบไกล <laughs> หนูก็ตะโกนตะโกนเรียกอะไรเงี้ยแล้วคนก็เยอะเสียงดังอะไรเงี้ยค่ะกว่าเพื่อนจะมารู้ว่าหนูแบบตกรถอ่ะไปแบบท้ายซอยแล้วอ่ะ
พายายหญิงขึ้นกระบะค่ะ <laughs> ขึ้นกระบะรอบบางปูสมัยเรียนมัธยมคือเรียกว่าจิโก้เลยอ่ะคือแบบมีถังน้ำโหยเป็นแก๊งมีเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราผ่านวัยนั้นมาแล้วเราทำมาแล้ว <laughs> ทำมาทุกอย่างแล้วก็รู้สึกว่ากลับไปคิดถึงตอนเด็กๆก็มันก็เป็นอะไรที่ความทรงจำที่ ขำดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นกระบะหลังกระบะแล้วก็เล่นสาดน้ำกันอะไรเงี้ยครับ
เคยแอบปะแป้งสาว
ก็เคยบ้างครับก็ปะแป้งปะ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 ก็โดนปะบ้างก็มีครับผมก็แลกกัน
ยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่ได้จองเลยงานเยอะมากต้องไปทำงานอีกใช่ไหมคะปีที่แล้วก็ไปเล่นที่ออฟฟิศก็ไปเล่นกับน้องไปฉีดปืนกันเสื้อผ้าเปียกหมดเลย
ตอนนั้นขับไปรู้สึกสีลมพยายามหาแบบปั๊มหรืออะไรเงี้ยแถวนั้นก็ไม่มีเลยพี่อั้นไม่ไหวพี่ผมไม่รู้ทำไงก็เลยเซเว่นเนี่ยแหละครับเปิดประตูมาพนักงานก็ออกมาโอเคโอเคเข้าไปปุ๊บผมก็บอกพี่รีบเกิน ไม่ได้กดไงปั๊มไปปั๊มไปปุ๊บแล้วเราก็รู้สึกโล่งอะ
ปีล่าสุดที่เบสไปเล่นอ่ะเบียดจนแบบปวดปอดมากอ่ะคือหายใจไม่ออกจนกลับบ้านไปแล้วยังหอบอยู่เลยเพราะว่าเบียดจนตัวเบสลอยขึ้นไปข้างบนเลยคือไม่รู้ข้างในช้ำหรือเปล่ากว่าจะหายก็ 2-3 วันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างรู้สึกไม่ประทับใจเลยปวดปอด
3 ปีที่แล้วมั้งคะที่เป็นนางสงกรานต์นะคะคือเก๋แค่รังขำว่าตัวเองเป็นคนหน้าจีนมาก และเก๋เป็นนางสงกรานต์เกิดเลยคือวันอาทิตย์ต้องใส่ชุดไทยแล้วก็มาแต่งตัวที่พารากอนแต่เช้านั่งบนรถอะไรเงี้ยซึ่งแบบแดดเปรี้ยงขนาดนี้นะแต่เก๋จำได้เลยแผ่รอบสยามสักอะไรเงี้ยค่ะเป็นนางสงกรานต์เราก็จะมีเพลงพูดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าหนึ่งเก๋หน้าหมวยมากคือเป็นหน้าจีนเลยนะคะแล้วก็สองคือแบบว่าเป็นลูกพระอาทิตย์ด้วยอะไรเงี้ยใส่ชุดสีแดงก็เลยแบบแอบเขินนิดนึง